เงียบหนึ่งสองสามค่ะไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจีน่ายีนาซาลาสค่ะ รับบทเป็นลออจันทร์ค่ะ ในเรื่องลออจันทร์นะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมกลัฟ คณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์ครับ รับบทเป็นหม่อมหลวงภูทะเนศจุฑาเทพนะครับ จากลออจันทร์เหมือนกันครับ
ค่ะ
เรื่องราวของลออจันทร์เป็นยังไงคะ
โอ้ย
คนอื่นก็ spoil มาหนักมากเลยนะ
ของเรา spoil ได้ขนาดไหนครับ
<laughs> อ่ะก็เอาง่ายๆ อย่างตัวลออจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นสาวปารีเซียง ก็คือ
อ่า
คุณพ่อเป็นคนไทยนะคะ คุณแม่เป็นคนแบบฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยต้องมาเมืองไทยเพื่อที่จะมาหาสิ่งบางสิ่งที่มันสำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องไปพัวพันกับพระเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ก็ในเรื่องผมก็ พูดได้นะครับพูดได้ใช่ไหมครับ
อืม
ในเรื่องผมเป็นเจ้าของห้างด้วย
พูดได้
แล้วก็มีน้องจีน่าที่รับบทเป็นลออจันทร์นี่แหละครับ เข้ามาเป็นเลขาของเราด้วยจุดประสงค์บางอย่างครับผม
ค่ะ
ขึ้นอีกนิดนึง
ด้วยจุดประสงค์บางอย่างครับทำให้เกิดเรื่องราวอะไรต่างๆ อีกมากมายเลยครับผม
ค่ะ
character เป็นยังไงคะ
เอาของผมก่อนนะครับ
อ่า
ไม่ค่อยตรงอ่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างขี้เก๊กนิดนึงครับจะมีความแบบขี้เก๊กนิดนึงโมโหร้ายขี้หึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อืม
แสดงว่ายากใช่ไหม
ยากยากมากทำไม่ได้ครับ
เธอทำไม่ได้เหรอ
<laughs> ทำได้ทำได้ทำได้
ทำได้ใช่ไหม
เออจีน่าแล้วคะ
ทำได้
ของจีน่าก็จะเป็นผู้หญิงที่ด้วยความเป็น คนที่เกิดที่เมืองนอกเนาะมันก็จะมีความแบบสไตล์ฝรั่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนพูดตรงคิดตรงมีความจริงจังจริงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จะต้องมีเรื่องการบู๊ด้วยจะต้องไปขี่ม้าจะต้องไป
อืม เข้าป่าด้วย
เออไปเข้าป่าด้วยก็
อืม
ใช่
เดี๋ยวรอติดตามชมกันค่ะ
ถ้าใครนึกแนวไม่ออกก็ประมาณอินเดียนาโจนส์
ใช่ๆๆอะไรอย่างนั้นค่ะ
ราวๆนั้นครับผม
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่บู๊ที่สุด ในบรรดา
บู๊สุดไหมไม่รู้ครับ รอดูแล้วกันครับผม
เพราะคนอื่นเหมือนเขาบอกมาว่าแบบเป็นแนวกุ๊กกิ๊กหวานแหววใสอะไรอย่างเงี้ย
เออ
งั้น
ก็คือตอนอยู่ด้วยกันสองคนมันก็จะมี moment น่ารักน่ารักเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับผม
เป็นไงคะมาเจอกันครั้งแรกด้วยทั้งคู่
อันนี้เป็นครั้งที่สองเนาะที่เราได้เจอกัน
ครั้งที่สองใช่เพราะเรามีโอกาสได้เจอกันตอนซ้อมไปแล้วตอนแรก
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเล่นละครคู่กัน
อ๋อเล่นละครคู่กัน
อ๋อ
ขอโทษ
ครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่
ค่ะ
ผมได้เล่นกับนางเอกที่เด็กกว่าแล้ว เย้ ดีใจมาก
ได้เรียกน้อง
ใช่ครับผมได้แบบมี feel แบบเป็นพี่ชายอะไรอย่างงี้บ้างแล้วครับผมดีใจมากๆแล้วน้องก็น่ารักมากๆครับ
เออ เออ ขอบคุณค่
จะต้องแบบว่า
ครับ
ะ
ดูแบบว่าให้เข้าขากันยังไงบ้างพูดคุยอะไรก่อนแล้วก่อนจะเริ่มถ่าย
โอ้ยไอเรื่องอันนี้น่าจะต้องรอไปเวิร์กช็อปกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยจูนกันว่าจะต้องปรับอะไรตรงไหนกันบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้ลองอ่านนิยายตอนตัวเองมาแล้วหรือยัง
อ่านมาแล้วครับผมแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยบทอะไรต่างๆของพี่ทางทีมงานก็อาจจะยังไม่100%เท่าไหร่
ค่ะ ใช่ก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างตามยุคสมัยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คิดว่า
ใช่ครับ
ทุกคนจะต้องชื่นชอบแน่นอนค่ะสมการรอคอยค่ะ
อืม ถูกต้องครับ
อ่ะ spoil หน่อยที่เรื่องเรามันน่าติดตามยังไง
ผมพูดไปขนาดนี้แล้วทุกคนยังไม่ดูกันอีกเหรอครับ ต้องติดตามได้แล้วครับ
<laughs>
อ่า
ผมของเราเป็นซีรีส์เรื่องเปิดด้วย
ใช่ค่ะเรื่องแรกนะคะ
ใช่ครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับ
insert ก่อน